ช้านะ หกโมงแล้วเรายัง อ๋อหกโมงเลย
ดูนะฮะ
โบไม่เดินมาทางนี้อะโบ
อ่า แถวยาวเลยนะครับทุกคน เป็นร้านทอดมันกุ้งนะครับขาย สี่ชิ้นหกสิบบาทเจ็ดชิ้นหนึ่งร้อยนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าเยอะมากนะครับแถวยาว จนถึงทางเข้าตลาดชากแง้วเลยนะครับทุกคน ขาย สี่ชิ้นหกสิบบาทนะครับเจ็ดชิ้นหนึ่งร้อยนะฮะ ทอดสามกระทะเลยนะครับทุกคน นี่ฮะ อันนี้คือทำขึ้นมาใหม่ๆทอดใหม่ๆเลยนะฮะ
อ่ะปิ้งปิดไฟหน่อยเลย ขอโทษนะคะ
ไม่มีบัตรคิวนะครับทุกคนอยากกินต้องไปต่อแถวซื้อนะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมมาหมดไวมากนะครับครับผม
อาทิตย์ที่แล้ว สามชั่วสามชั่วโมงนะ
สามชั่วโมงหมดใช่ไหมครับวันนี้ ลงมาเยอะไหมครับวันนี้
วันนี้ทำมาร้อยโลเลย
ร้อยกิโลนะครับ ใกล้จะหมดหรือยังครับตอนนี้
เหลือประมาณเหลือประมาณยี่สิบโลค่ะ
เหลือประมาณยี่สิบกิโลนะครับ เนี่ยอยากกินต้องมาไวหน่อยนะครับร้านนี้ขายดีนะครับ
โทษอีกที
ครับ ชื่อร้านนะครับทอดมันกุ้งแม่โบนะฮะ
กี่ชุดคะชุดนะคะ
อันนี้คือหมดแล้วนะครับไม่มีโชว์หน้าร้าน ไม่ทันใช่ไหมครับพี่
ไม่ทัน
ไม่ทันนะฮะ
แป๊บนึงค่ะ นะคะ
สามเตายังทอดไม่ทันนะครับพี่ อาทิตย์หน้าต้องเพิ่มไหมครับเจ๊ ต้องเพิ่มเตาไหม
ไม่ไม่เพิ่มแล้วค่ะ
ไม่เพิ่มแล้วนะครับ
ทอดไม่ทันค่ะ
อาทิตย์นี้ลงหนึ่งร้อยกิโลเลยนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบกิโล
ค่ะยี่สิบกิโลต้องกี่โมงอะ
ปกติร้านเราจะขายที่ไหนบ้างครับ
เจอที่ระยองค่ะอยู่ที่ระยองค่ะ
ที่ระยองนะครับ ตลาดไหนครับ
เอ่อมีตลาดเอ่อเอ่อสตาร์คลองถมค่ะ
ตลาดสตาร์คลองถมนะครับ
ค่ะตลาดวันวันรุ่งเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าค่ะ
อ่า นะฮะ
ค่ะแล้วก็ตลาดร้อนที่สตาร์เหมือนกันค่ะ
ครับผม วันเสาร์เย็นก็จะมาที่
เสาร์เย็นจะมาที่นี่ค่ะเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านบ้านเกิด
ที่นี่นะครับ อ๋อ นี่คือเป็นหน้าบ้านเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเป็นบ้านหน้าบ้านของตัวเองเลย
ครับ อันนี้คือเจ๊โบเองเลยไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ นะฮะ เป็นเจ๊โบนะครับ สัมภาษณ์กับเจ้าของร้านเลยนะครับ ตอนนี้ ขายมานานหรือยังครับเจ๊
เอ่อก็ตลาดเปิดเนี่ยค่ะแล้วก็หยุดโควิดไปเกือบสามปีเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะไปขายตามตลาดนัดใช่ไหมครับ
ค่ะเอ่อก็คือไปมีครอบครัวที่ระยองค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็วันเสาร์ก็จะมากลับมาขายที่บ้าน
อ่า แต่ว่าเอาจริงๆก็ที่นี่ก็ขายเป็นอาทิตย์ที่สองนะครับทุกคน
ใช่ใช่ค่ะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สอง ไม่บอกให้พอตังค์คืน ตีแน่นอน คุณบอกร้านหมูหยองไม่ได้ก็ตังค์ไปคืนเขา
ไม่หรอกเขาลืมเราไม่ตั้งใจให้ลืม
นี่ช้าเนอะ หกโมงแล้วเรายัง อ๋อหกโมงเลย
เริ่มขายประมาณกี่โมงครับ
บางร้านเสร็จประมาณบ่ายสองค่ะ
บ่ายสองก็
แต่คนก็จะเดินประมาณสามโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าสามโมงก็เริ่มได้ขายแล้วเนาะ
ค่ะใช่สามโมงได้ขายแล้วค่ะ
ครับ แสดงว่าวันนี้น่าจะสามชั่วโมงหมดแล้วนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นะตอนนี้คือลูกค้าต่อแถวยาว เพราะว่าทอดขึ้นไม่ทันนะครับ อยากกินของอร่อยต้องรอนานนิดนึง
ค่ะรอหน่อยค่ะ
ครับ
รอหน่อยอร่อยแน่
ทางร้านเรา รอหน่อย รอนานหน่อยอร่อยแน่เนาะ
ใช่ใช่
ทางร้านเรามีรับออกงานไหมครับ
มีมีค่ะมีค่ะ
มีไหมมีเนาะ
มีค่ะแต่ก็ถ้าก็เป็นสิบโลขึ้นค่ะ
สิบกิโลขึ้นนะครับ
ค่ะไปทอดให้ค่ะ
ต้องจองล่วงหน้ากี่วันไหมครับ
ต้องจองล่วงหน้าสักสามวันค่ะ
สามวันนะครับ
ค่ะเพราะว่าทำส่งทำส่งด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ มีส่งต่างจังหวัดด้วยไหมอ่า
ใช่มีส่งต่างจังหวัดด้วยค่ะ
ครับใครที่สนใจอยากเอาไปทอดกินเองอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็มีส่งสิบกิโลขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะสิบกิโลขึ้นไปค่ะมีราคาส่งให้ค่ะ
ครับ ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ไปค่ะศูนย์แปดแปดหนึ่งเก้าเก้าเก้าสี่หนึ่งหนึ่งค่ะ
ครับผมนะเจ๊โบนะครับ
ค่ะ
ต่างจังหวัดแล้วก็รับออกงานนอกสถานที่นะฮะโทรมาจองล่วงหน้าได้เลยนะครับสิบกิโลขึ้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ชิ้นใหญ่เลยนะฮะทุกคน
อ่ะอันนี้
ไม่อะไรผมโตเดียว
นะคะ
ผมโตเดียว
นี่ชุดหนึ่งเนี่ยอันนี้
นี่ ถ้ารุ่นนี้ไม่มีเมียนี่ก็โอ้โห แล้วถ้ารุ่นนี้ได้เมียก็ ก็ได้น่าจะมีแฟนกันทุกคนนะครับ เด็กน้อยนะน่ารักอารมณ์ดีนะเดินผ่านร้าน
คนสวยต่อแถวด้านนู้นเลยลูกแป๊บนึงจ้ะ
นี่ครับ
อ่าอันนี้ของน้องผู้ชายใช่ไหม
สี่ชิ้นหกสิบบาทนะครับเจ็ดชิ้นหนึ่งร้อย อันนี้คือทางร้านจะไม่มีบัตรคิวนะครับทุกคน ลูกค้าจะรู้กันเองจะไปต่อแถวกันเองนะครับ ไม่มีรัดคิวแทรกคิวนะครับ
อ่าอันนี้ของน้องหนึ่งชุดกี่ชุดคะ ชุดหนึ่งนะคะ
อาหารได้นะครับ ห้องน้ำสุขาเราอยู่ด้านในเดินตรงเข้าไปเลยนะครับห้องน้ำสุขา หรือท่านมีจิตศรัทธาจะกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตลาดชากแง้ว เจ้าแม่ทับทิมไข่สีเนี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภก็เชิญด้านในนะครับ ท่านใดที่เกิด ปีวอกปีขานมาเสงกุลจะแก้ปีชงก็ขอเชิญด้านในนะครับเรามีแก้ปีชงให้ท่านไว้เรียบร้อยด้านในนะครับเชิญเลยครับ
นี่นะครับทุกคนนะ ด้านหลังแถวยาวเลยนะครับ
ท่านใดที่เกิดปีวอกปีขานมาเสงกุลก็ขอเชิญด้านในเลยนะครับ ประชาสัมพันธ์บอกต่อไปด้วยนะครับว่า
เคยลงที่นี่เยอะสุดประมาณกี่กิโลครับเจ๊
วันที่ยี่สิบเอ็ด
เนี่ยค่ะเพิ่งเนี่ยเพิ่งกลับมาลงร้อยโลเนี่ยค่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสามมิถุนายนนี้เป็นงานวันพระเพ็ญ
อ่าร้อย กิโลนะฮะเยอะสุดแล้ว
อันนี้ร้อยโลเยอะสุดแล้วค่ะ
เจ้าแม่ทับทิม สามวันสามคืน
ครับผม ปกติก่อนหน้าโควิดกว่าจะหยุดไปสองปี
ท่านจะได้พบกับภาพยนตร์
ห้าสิบโล
ฉายให้ชมสามวัน
ห้าสิบกิโลนะฮะ
แล้วก็เจ็ดสิบโลแล้วก็มาเป็นร้อย
สามคืนนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อครับผม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
อาทิตย์ที่แล้วเจ็ดสิบกิโล
มิถุนายนนี้
สองชั่วโมงหมด
ในงานวันพระเพ็ญเจ้าแม่ทับทิมบ้านชากแง้วของเรานะครับเชิญเลยครับ
<laughs> สามชั่วโมงนะครับ อาทิตย์นี้ หนึ่งร้อยกิโลก็น่าจะสามชั่วโมงนิดๆนะฮะเพราะว่า เอาจริงถ้าถ้าทอดทันก็ไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะผมว่านะ
ทำขนมว่าต้มสี่ห้าเตา ชั่วโมงอยู่
ดูนะฮะ
โบโบไม่เดินมาทางนี้อ่ะโบไปตรงนู้นอ่ะ
อ่า นี่ แม่ค้าบอกทอดจนแขนไม่มีแรง
โชคดีนะครับ
<laughs> สุดยอดมากครับ
นะครับเพื่อขอหอครับ
ร้านนี้ก็ใครที่สนใจนะครับต่างจังหวัด ก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับสิบกิโลขึ้นไปนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับทุกคน
ท่านใดมีจิตศรัทธาจะกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตลาดชากแง้วขอเชิญด้านในเลยนะครับ
ถ้าเป็นวันปกติร้านนี้ก็จะไปขายตามตลาดนัดทั่วไปในเขตจังหวัดระยองนะครับ
โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับหมอโชคขอหอนะครับโชคดีนะครับ
หลักๆเลยก็จะไป ตลาดสตาร์นะฮะตลาดร้อน แล้วก็ตลาดคลองถมนะฮะ
จุดธูปขอพรเป็นศรัทธาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวท่านก็ขอเชิญด้านในนะครับ
แล้วก็จะมีไปตลาดวัดลุ่มด้วยนะครับ
ท่านใดจะกราบไหว้เจ้าแม่ทับทิมก็ขอเชิญด้านในนะครับ
นี่คือตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นมานี่คือได้พักมือยังครับ
ยังเลยครับ
ยังเลยนะ เอายาวทีเดียวจบทีเดียวเลยใช่ไหมครับ
ก็
ไกลแล้วครับสู้ๆครับอีกสองอ่าอีกอีกยี่สิบกิโล
โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับหมอโชคขอหอนะครับโชคดีครับ
นะ
ท่านใดมีจิตศรัทธาจะกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตลาดชากแง้วก็ขอเชิญด้านในนะครับเชิญเลยนะครับ ท่านใดที่เกิดปีวอก ปีขานมะเส็งกุนจะแก้ปีชงขอเชิญด้านในนะครับเชิญเลยนะครับเรามีชุดแก้ปีชงไว้ท่านที่อยู่ด้านในเชิญเลยครับ
ไหนอะเลื่อนไง เอาว่ะ แป๊บเดียวนะคะกระทะนู้นได้ ต่อแถวมึงมึงดูมึงดูดิ
เมื่อร้อนไม่ขาเข้ามาพักผ่อนในสมาคมเราได้นะครับมีโต๊ะนั่งพัดลมเย็นไว้บริการให้ท่านนั่งรับประทานอาหารได้นะครับเชิญด้านนี้เลยนะครับ ท่านใดมีศรัทธาจะนั่งรถชมแมวรอบตลาดห้าสิบบาทก็ขอเชิญเลยนะครับ
ตอนนี้ทอดขึ้นไม่ทันนะครับตอนนี้
รถเรือต่อคอยท่านอยู่ด้านนี้นะครับนั่งรถชมวิวรอบตลาดห้าสิบบาทเชิญเลยครับ
ไม่มีแล้วนะครับหน้าร้าน
หรือท่านมีจิตศรัทธาจะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตลาดชากแง้วเจ้าแม่กวนอิมใจสิงเอี้ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภก็ขอเชิญเลยครับ เข้ามานั่งพักผ่อนในสมาคมกันได้นะครับมีโต๊ะนั่งพัดลมเย็นไว้บริการให้ท่านนั่งรับประทานอาหารได้นะครับเชิญเลยครับ มีโต๊ะเย็นสัมผัสอากาศได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตลาดชากแง้วเจ้าแม่ทับทิมสิ่งโสมมุติแห่งเทพเจ้าโชคลาภก็เชิญด้านในครับเชิญเลยนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตลาดชากแง้ว โชคดีครับเฮงๆรวยๆนะครับโชคดีครับ
นะครับ ร้านทอดมันกุ้งแม่โบนะครับ พิกัดที่
ท่านใดที่ติดตามจะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตลาดชากแง้วก็ขอเชิญด้านในนะครับ
ตลาดชุมชนจีน ซากแง้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
ห้องน้ำสุขาก็อยู่ด้านในโดยตรงเข้าไปเลยครับห้องน้ำสุขา